ถึงพี่จะมีไม่เหมือนคนอื่นเขา แต่พี่จะทำให้ดีที่สุด
ลือพูดจริงๆนะ
หนูเชื่อในความรักมหัศจรรย์ไหม Do you believe in destiny?
คงเนี่ยเหรอที่ลือบอกว่าดีนักดีหนา
เขาเป็นคนดีหน้าตาดีอ้วนอยากสร้างอนาคตกับเขา
เนี่ยเหรออนาคตของเลอออกจากบ้านว่าไปเลย
โอ้อามา
เนี่ยเหรออนาคตของเลอออกจากบ้านว่าไปเลย เนี่ยเหรออนาคตของเลอ เนี่ยเหรออนาคตของเลอ
อนาคต ต้องได้ ต้องสู้ เราต้องทำได้ เอาวะ สู้เพื่ออนาคต
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววัดอุณหภูมิก่อนนะคะ
อืมวงไหนดีนะ วงนี้แหละ เฮ้ยสวยจัง ขอบคุณนะครับ และนี่คือแหวนวงแรก แหวนที่จะเปลี่ยนอนาคตและชีวิตของผมตลอดไป ผมจะพิสูจน์ให้อามาดูว่าผมทำได้ สินค้าสวยงามครับ ราคาป้ายครับอยู่ที่ใจนะครับ สามารถรับราคาพิเศษไปเลย
ลือนี่เก่งจริงๆเลือกเก่งจริงๆ
Do you believe in destiny?
โปรโมชั่นรักมหัศจรรย์วันตรุษจีนแจกทอง สิบ บาทตลอดเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
และแล้วตรุษจีนปีนี้ผมก็ได้ขับเคลื่อนความฝันด้วยความรัก ช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆ
สดทุกวันมันทุกไลฟ์ WCG Diamond ศูนย์ สอง ศูนย์ หก แปด สี่ สาม สี่ สาม